ก็เปิดประชุมนะฮะสำหรับในส่วนของพื้นฐานนะครับประจำวันที่ 18 กันยายน 2557 นะครับ ตัวแรกก็ตัว SPCG นะครับก็เป็นข่าวการร่วมมือกับพันธมิตรใหม่นะฮะก็คือ Home Pro เข้ารุกธุรกิจนะฮะ Solar Rooftop นะครับ โดยมีการออกแคมเปญติดตั้ง Solar Roof สำหรับที่พักอาศัยนะครับ โดยครัวเรือนที่ติดตั้งเนี่ยก็จะได้รับประโยชน์ในด้านของการประหยัดไฟฟ้า แล้วก็คิดเป็นรายได้จากการจำหน่ายไฟเข้าระบบแบบ Feed in Tariff ด้วยนะครับ เป็นระยะเวลา 25 ปีนะครับ ซึ่งในตัวของ SPCG เนี่ยจะรับรู้รายได้งาน Solar Rooftop นี้เนี่ยเป็นในเรื่องของการรับเหมานะฮะแล้วก็ติดตั้งนะครับราว 60-70 ล้านบาทต่อเมกะวัตต์นะครับ หรือตามแพ็กเกจของเขานะครับสำหรับ ด้วยการคาดการณ์ว่าในส่วนของการรับเหมาแล้วก็ติดตั้งเนี่ยอัตรากำไรขั้นต้นเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 20-30% นะครับ แล้วก็กำไรสุทธิเฉลี่ยที่ 10%เนี่ยเราก็ยังมองว่ากำไรส่วนนี้เนี่ยยังไม่มีนัยยะสำคัญนะครับในช่วง 1-2 ปีนี้นะครับ แต่ก็จะช่วยกระตุ้น awareness ของผลิตภัณฑ์ แล้วก็เพิ่มช่องทางการเข้าถึงกลุ่มลูกค้าผ่านสาขาของ Home Pro ที่มีอยู่ 66 แห่งในปัจจุบันนะครับสำหรับแนวโน้มผลการดำเนินงานในครึ่งปีหลังนะครับของ SPCG เนี่ยยังเติบโตต่อเนื่องนะฮะจากการเข้าจำหน่าย ไฟฟ้าเชิงพาณิชย์ครบ 261 เมกะวัตต์นะครับ แล้วก็งาน รับเหมาแล้วก็ติดตั้ง Solar Rooftop อีกกว่า 4 เมกะวัตต์นะครับ เราก็คาดกำไรปกติในปี 57 เนี่ยจะเติบโต 224%เทียบ year on year นะครับมาอยู่ที่ 1,662 ล้านบาทนะครับ แล้วก็ในปี 58 เองเนี่ยก็มองว่าจะเติบโตอีก 34%นะครับกำไรขึ้นมาอยู่ที่ 2,225 ล้านบาทนะฮะก็หนุนจากการรับรู้รายได้จากโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์เต็มปีครบ 36 โครงการนะครับ แล้วก็ยังมีupside จากการเพิ่มกำลังการผลิตนะครับ ตามการขยายตัวของอุตสาหกรรมพลังงานทดแทนด้วยนะครับ ทางฝ่ายยังมีมุมมองบวกต่อโอกาส และก็ความพร้อมในการลงทุนทั้งในแล้วก็ต่างประเทศนะฮะแล้วก็การดำเนินงานของโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ที่มี จำหน่ายไฟเชิงพาณิชย์แล้วนะครับ เรามองราคาพื้นฐานของตัว SPCG เนี่ยในปี 58 อยู่ที่ 30 บาทนะครับ ก็แนะนำซื้อนะครับ ตัวถัดมาก็เป็นตัวเดมโก้นะครับ ก็คงรุกในเรื่องของรุกโรงงานไฟฟ้าขยะต่อยอดการเติบโตนะครับ เนื่องจากนโยบายของภาครัฐเนี่ยก็ได้มีการส่งเสริมแล้วก็ผลักดันการปรับปรุง แล้วก็พัฒนาระบบไฟฟ้านะฮะหนุนการเติบโตทั้งธุรกิจไฟฟ้าแล้วก็พลังงานทดแทนนะครับ โดยตัวเดมโก้เองเนี่ยเล็งเห็นโอกาสนะจึงได้จัดตั้งบริษัทใหม่เพื่อรองรับธุรกิจนะครับ คือตัวเดมโก้นะฮะเดอะลาวในสปปลาวนะครับเพื่อพัฒนาสำรวจแล้วก็ก่อสร้างระบบสาธารณูปโภคในลาว แล้วก็ยังได้มีการจัดตั้งบริษัท CIM นะครับประเทศไทยนะครับเพื่อพัฒนาโรงไฟฟ้าพลังงานชีวมวลต่างๆ โดยเริ่ม บุกเบิกงานนะครับพลังงานขยะก่อนนะครับด้วยบทบาทการเป็นผู้นำนะครับในเรื่องของผู้รับเหมาพลังงานทดแทนนะเดมโก้เนี่ยก็มีโอกาสทั้งการได้รับงานติดตั้งนะครับแล้วก็ ต่อยอดการลงทุนในโรงไฟฟ้าพลังงานทางเลือกอื่นๆด้วยนะครับโดยณวันที่ 8 สิงหาคม 57 เนี่ยบริษัทเองก็มียอด backlog นะครับงานบริการถึง 6,071 ล้านบาทก็ทำให้คาดการดำเนินงานในครึ่งปีหลังเนี่ยจะเติบโตสูงกว่าในครึ่งปีแรกของปีนี้นะครับโดยเราคาดการกำไรในปี 57 เนี่ยจะเติบโต 18% เทียบ year on year มาอยู่ที่ 421 ล้านบาทนะครับแล้วก็จะโตเด่นขึ้นอีกในปี 58 ที่ 49% เทียบ year on year โดยมองกำไรเนี่ยอยู่ที่ 626 ล้านบาทนะฮะจากการประเมินมูลค่าหุ้นโดยวิธี sum of the parts นะครับได้ราคาพื้นฐานในปี 58 เนี่ยอยู่ที่ 18.50 บาท นะครับ โดยทางฝ่ายเนี่ยแนะนำทยอยซื้อนะครับ โดยยังมี upside นะครับจากเรื่องของการลงทุนไฟฟ้าพลังงานขยะเพิ่มเติมอีกในอนาคตนะครับ
ต่อที่ BBL นะครับ ทาง BBL นะครับได้แจ้งข่าวกับทางตลาดหลักทรัพย์นะครับว่าลงทุนในบริษัทไทย Payment Network นะครับที่จำนวน 900,000 หุ้นนะครับหรือ 49.99% นะครับ คิดเป็นมูลค่าการลงทุนที่ 90 ล้านนะครับโดยบริษัทไทย Payment Network นะครับทำธุรกิจรับชำระเงิน ทางอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ในครั้งนี้นะครับแม้เป็นมูลค่าการ ลงทุนที่น้อยมากนะครับเมื่อเทียบกับสินทรัพย์ของ BBL นะครับที่มีอยู่ณสิ้นไตรมาส 2 ที่ 2.6 ล้านล้านนะครับ แต่ทางฝ่ายมองว่าเป็นทิศทางที่ดีนะครับในการที่จะเพิ่มช่องทางการหารายได้ที่ไม่ใช่ดอกเบี้ยเพิ่มนะครับ จากเดิมที่ BBL มีสัดส่วนรายได้ดอกเบี้ยต่อรายได้ที่ไม่ใช่ดอกเบี้ยนะครับน้อยนะครับอยู่ที่เพียง 70-30 นะครับในขณะที่กลุ่มมีอยู่ที่ 65-35% แล้วก็การเน้นเพิ่มรายได้ที่ไม่ใช่ดอกเบี้ยนะครับเป็นนโยบายที่ BBL ต้องการทำมานานแล้วนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับการลงทุนนี้คิดเป็นสัดส่วนที่น้อยนะครับทำให้ทางฝ่ายคิดว่ายังไม่ทำให้รายได้ของ BBL เพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญนะครับจึงยังคงประมาณการกำไรสุทธิ ปี 57 ของ BBL นะครับไปที่ 38,000 ล้านนะครับเพิ่มขึ้นจากปีก่อน 5.8% ยังมองว่า BBL นะครับน่าจะเป็นธนาคารที่ได้ประโยชน์จากการลงทุนขนาดใหญ่ของรัฐนะครับที่ทยอยออกมาหลังจากมีรัฐบาลนะครับ เนื่องจาก BBL เป็นธนาคารที่มีความเชี่ยวชาญทางด้านสินเชื่อขนาดใหญ่ คงราคาพื้นฐานปี 58 นะครับอยู่ที่ 233 บาทแนะนำทยอยซื้อนะครับสำหรับ BBL ต่อที่ TMB นะครับก็มีการรายงานแบบแสดงสินทรัพย์และหนี้สินเดือนสิงหานะครับ มีสินเชื่อเติบโตขึ้นอีก 0.7% month on month นะครับและทำให้สินเชื่อเพิ่มขึ้นจากสิ้นปี 56 แล้วนะครับ 5.6% year to date เงินฝากก็เติบโตในทิศทางเดียวกับสินเชื่อนะครับเพิ่มขึ้น 0.2% month on month นะครับและเพิ่มขึ้นจากสิ้นปี 56 นะครับ 8.3% year to date นะครับ โดยทางฝ่ายนะครับยังคงประมาณการกำไรสุทธิปี 57 ของ TMB นะครับไว้ที่ 7,800 ล้านนะครับเพิ่มขึ้นถึง 36% year on year นะครับ และคาดว่า TMB จะเป็นธนาคารนะครับที่มีกำไรสุทธิเพิ่มขึ้นมากที่สุดในปี 57 นะครับ เนื่องจากการปรับโครงสร้างภายในให้มีส่วนต่างอัตราดอกเบี้ยที่ดีขึ้นนะครับและการตั้งสำรองที่ลดลงอย่างมีนัยสำคัญ ถึงแม้ว่าราคาปัจจุบันสูงเกินกว่าราคาพื้นฐานที่ 2.80 บาทไปแล้วนะครับแต่จากการปรับโครงสร้างภายในนะครับ จะทำให้ TMB เป็นธนาคารที่มีผลประกอบการฟื้นตัวอย่างเด่นชัดในปีนี้นะครับ และการเก็งกำไรเกี่ยวกับการขายหุ้นในส่วนที่กระทรวงการคลังและ NG ถืออยู่ออกไปในราคาสูงยังคงมีอยู่นะครับ ทำให้ทางฝ่ายปรับคำแนะนำขึ้นมาเป็นถือนะครับจากเดิมที่จะทยอยซื้อนะครับสำหรับ TMB อีกตัวคือ TCAP นะครับรายงานแบบแสดงสินทรัพย์และหนี้สินเดือนสิงหาออกมาเช่นเดียวกันนะครับโดยมีสินเชื่อ หดตัวนะครับต่อเนื่องเป็นเดือนที่6นะครับลดลง 0.2% month on month นะครับและทำให้สินเชื่อหดตัวลงจากสิ้นปี 56 แล้วนะครับ 1.5% year to date เงินฝากก็หดตัวลงเช่นกันนะครับ 1.8% month on month นะครับและ 0.8% year to date นะครับ โดยสินเชื่อที่หดตัวนะครับเดือนกรกฎาคมและเดือนสิงหาคมนะครับอาจจะทำให้ผลประกอบการไตรมาส 3 ของ TCAP นะครับ ทรงตัวเมื่อเทียบ Q on Q นะครับแต่น่าจะลดลง year on year นะครับ อย่างไรก็ตามนะครับทางฝ่ายยังคงประมาณการกำไรสุทธิปี 57 นะครับไว้ที่ 5,700 ล้านนะครับ ลดลง 38% year on year นะครับ ราคาพื้นฐานปี 58 อยู่ที่ 40 บาทแนะนำทยอยซื้อนะครับสำหรับ TCAP
CHG นะคะ โรงพยาบาลจุฬารัตน์นะคะ ก็คาด quarter 3เนี่ยก็อย่างที่ทราบอยู่แล้ว คือธุรกิจโรงพยาบาลเนี่ยเป็นช่วง high season อยู่แล้วนะคะ เพราะว่า เป็นช่วงฤดูฝนแล้วก็มีการระบาดของโรคนะคะ volume การใช้บริการเข้ามาค่อนข้างมากนะคะ ก็ทางผู้บริหารบอกว่า utilization rate นี่โตค่อนข้างสูงขึ้นค่อนข้างเยอะนะคะ อย่างเช่น utilization rate เนี่ยใน quarter 2เนี่ยนะคะอยู่เนื่องจาก quarter 2เป็นช่วง low season เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 40 อยู่ที่ประมาณ 75.9% นะคะของไอตัวแผนก IPD นะคะ แต่ว่า quarter 3เนี่ยคาดว่าจะเพิ่มมาเป็น 80-81% ตัว OPD ก็เหมือนกันนะคะ utilization rate น่าจะเพิ่มขึ้นมาเป็น 73-74%เทียบกับ quarter 2ที่อยู่ที่ 65.5%ก็ถือว่าเพิ่มขึ้นค่อนข้างเยอะนะคะ เราก็เลยมองมีมุมมองเป็นบวกในเรื่องของกำไร quarter 3นะคะ มองว่ากำไรจะเพิ่มขึ้น 10.85% Q on Q นะคะ ถ้ามาดูของปีหน้านะคะ ถ้ามาดูทั้งปีเนี่ยก็เนื่องจาก quarter 3เนี่ยเป็นกำไรที่มีรายได้แล้วก็ตัวกำไรที่เติบโตขึ้นเราก็ปรับประมาณการกำไรของตัว quarter ของปี 2557 ทั้งปีเพิ่มขึ้นนะคะ ถ้า มาดูใน valuation ที่เราทำในปีหน้านะคะปี 2558 เนี่ยการเติบโตยังจะมีต่อเนื่องนะคะเพราะว่าใน <coughs> ปัจจัยหลายอย่างนะคะ 4 อย่างด้วยกันก็คือในเรื่องของตัว โรงพยาบาลจุฬารัตน์3เนี่ยซึ่งเปิดให้บริการหัวใจครบวงจรเนี่ยเขาเปิดเพิ่มขึ้นอีก1ยูนิตแล้วก็คาดว่าจะเปิดให้บริการก็จะเริ่มทำให้ตัวรายได้ในเรื่องแผนกหัวใจเนี่ยซึ่งมีนัยสำคัญมากเนื่องจากว่าเป็นการเปิดโรคเฉพาะทางแบบครบวงจรนะคะรายได้ได้จากทั้งตัวลูกค้าเงินสดแล้วก็ยังเป็นลูกค้าของโครงการภาครัฐเข้ามาใช้บริการด้วย ตัวนี้ก็เป็นปัจจัยที่1ที่เป็นปัจจัยบวกส่วนปัจจัยอันที่2ก็คือ เปิดแผนกหัวใจครบวงจรเช่นเดียวกันที่ CHG ชลเวชนะคะตรงนี้เบื้องต้นก็จะจับฐานลูกค้าเงินสดนะคะแล้วก็ ในอนาคตถ้าเกิดฐานลูกค้าเงินสดเพิ่มขึ้นและมียอดผู้ใช้บริการเข้ามาใช้ในสัดส่วนที่เพิ่มขึ้นเนี่ยก็สามารถยื่นขอเข้าโครงการภาครัฐได้นะคะก็จะจากนั้นก็จะรองรับผู้ป่วย IPD ของภาครัฐได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ของโครงการประกันสังคมกับโครงการของบัตรทองนะคะอันที่3ก็ในเรื่องของตัวผู้ป่วยในเนี่ยโรงพยาบาลของCHG 11 นะคะก็จะเปิดเพิ่มขึ้นอีก48เตียงซึ่งจะทยอยเปิดทีละชั้นนะคะชั้นละ16เตียงตัวนี้ก็จะเป็นปัจจัยเพิ่มขึ้นมาอีกอันหนึ่ง อันสุดท้ายก็ในเรื่องของตัวงบประมาณรายหัวของผู้ประกันตนของประกันสังคมเนี่ยก็ปรับเพิ่มขึ้นนะคะตรงนั้นก็เลยทำให้มีรายได้ต่อหัวเพิ่มขึ้นแล้วก็มีการปรับค่าความรุนแรงของโรคเพิ่มขึ้นด้วยนะคะ เราคาดการรายได้ปี 2558เนี่ยเพิ่มขึ้น 17.59% year on year นะคะตัวนี้รายได้ที่เพิ่มขึ้นนี่ gross margin ก็ปรับเพิ่มขึ้นด้วยนะเราคาดอยู่ที่ 35.8% เพิ่มจากปี 57 ที่ 35.5% นะคะก็คาดกำไรโตขึ้น 19.36% ราคาพื้นฐานเราประเมินแค่อยู่ที่ 17.10 บาทต่อหุ้นนะคะราคาปัจจุบันปรับขึ้นมาค่อนข้างแรงนะคะแล้วก็เทรดที่ PE ค่อนข้างสูงจึงแนะนำเพียงถือนะคะแล้วก็ถ้าราคาเพิ่มขึ้นราคาในปัจจุบันถ้าเทรดเพิ่มขึ้นอีกก็แนะนำให้ทยอยขายนะคะเพราะว่าถือว่าราคาเพิ่มสูงขึ้นมากเกินไปแล้วนะคะ
RWI นะครับก็วันนี้เข้าซื้อขายนะครับ แต่เราก็นำเสนอข้อมูลในลักษณะที่เป็นข้อมูล เบื้องต้นนะครับเขาทำธุรกิจเกี่ยวกับ ลวดเหล็กกล้าคาร์บอนนะครับเพื่อใช้เป็นวัตถุดิบในการผลิตของลูกค้าในกลุ่มก่อสร้างและอุตสาหกรรม ผลิตภัณฑ์หลักๆคือลวดเหล็กกล้าสำหรับคอนกรีตอัดแรง ลวดเหล็กกล้าตีเกลียวสำหรับคอนกรีตอัดแรง คือลิงก์ไปกับ อุตสาหกรรมวัสดุก่อสร้างนะครับกำไรปี 56 เติบโต 300 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับจากต้นทุนขายและค่าใช้จ่ายในการขายบริหารลดลงกำไร Q1 ลดลง 34% นะครับจากยอดขายที่ลดลงจากสถานการณ์ทางการเมืองและค่าใช้จ่ายในการขายและบริหารเพิ่มขึ้นจำนวนหุ้นนะครับหลัง IPO 600 ล้านหุ้นนะครับมูลค่าที่ตาไว้ 50 ตังค์ราคาขาย IPO นะครับบาท 60 สตางค์ เป็นการขายบุคคลทั่วไป 90 ล้านหุ้นขายให้ผู้ถือหุ้นเซนนะครับ คือ Capital Engineering Network เนี่ยประมาณ60 ล้านหุ้นนะครับในอัตราส่วน 10 หุ้นเซนต่อ 1 หุ้น RWI นะครับ ก็เดี๋ยวรายละเอียดให้ไปอ่านดูนะครับสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ